มึงดีๆโอ้โหไอ้สัตว์อะไร
บ้านไม่มีตังค์
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรนะมาไม่มีตังอะไรมีตังใช้ไอ้สัตว์ไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ยไม่มีเสื้อใส่ไงควาย
ชัวร์บ้านไม่มีตังค์ดัดฟัน วัดด้วย วัด เงินกับกูเปล่าวัดเงินกับกูเปล่าเอาเปล่า
เอาวัดเอามึงเอามาโชว์มึงเอามาโชว์ไอ้สัตว์จะเก่งแต่ปากเอามาโชว์ไอ้เหี้ยเอามาโชว์
094
สัตว์ไม่ต้องมาพูดเอามาโชว์เลยคนที่จริงอ่ะเขาไม่พูดหรอกไอ้ควายเอามาโชว์ดิครับพูดทำไมพูดทำไมพูดทำไมเป็นเกียร์พูดทำไมไอ้สัตว์
มาดิ 094 791 4758 เลขบัญชีเปล่า มึงจะโลกนี่หรือควายไอ้สัตว์ที่เก่งเพราะหัวถึงไม่ควรความเป็นตะโกนแอบ
จะวัด จะเอามาโชว์ดิไอ้เหี้ยเอามาโชว์ดิไอ้เด็กเหี้ยมึงเอามาโชว์ดิไอ้ควายมึงจะเก่งแต่ปากไอ้สัตว์หัวม่วงไงบอกว่าฝัดไปดิฝัดไปดิมึงทำไมไม่เอาเข้ามาเลยควาย
ยังไม่เป็นกระดูกก่อนจะไปด่ากูก็ไม่ได้กระต่ายควรบอกแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปรู้ตัวว่าไปด่ากูก็ไม่ได้กระต่ายยังกูด่าแต่แค่นี้ก็ตัวพี่มาด่าไปด่ามาแค่นี้ก็เดือดก็เด็กบอกแล้วนี่ไม่ต้องมาด่ากูหรอกเขาจะบอกก่อนจะไปด่ากูก็ไม่ได้กระต่ายยังกูด่าแต่แค่นี้ด่าแล้วด่าสู้ไม่ได้จะไปคิดว่ากูด่าแค่นี้มึงสู้ไม่ได้จะไปคิดว่ายังกูด่าแต่แค่นี้ก็ตัวพี่แค่นี้มึงสู้ไม่ได้แค่นี้ก็ตกกันไปคนดูตกกันด้วยกันกระต่ายยังกูด่าแค่เดือดอยู่แค่ตัวนี่บอกแล้วนี่จะด่าไปด่ามานะมึงเชื่อมึงจะอ่อนหัดมึงรู้ตัวว่าก่อนจะด่ากูก็ไม่ได้กระต่ายยังกูด่าแต่แค่นี้มึงสู้ไม่ได้จะไปกระต่ายยังกูด่าแต่แค่นี้ทำตาจะเยี่ยมไอ้ที่มึงก็ตบแค่นี้ไม่ได้กระต่ายควายเนี่ยเลยจะไปด่ากู แค่นี้มึงยังเต้นแอปเปิลคิดว่าโน่เนี่ยอยู่นะ ควายนี่ไงเป็นนึกบอกแล้วแค่นี้เดือดเลยควายกระจอกว่าจะมึงกูแต่แค่นี้มึงตก